สวัสดีครับเพจข่าวปลอมอาจเป็นข่าวจริงก็ได้นะครับประยุทธ์จันทร์โอชาครับมีความรู้อะไรครับประยุทธ์เป็นคนสร้างปัญหาให้ประเทศครับถ้าเหตุการณ์ในรูปเกิดขึ้นมาครับเหมือนกับประเทศพม่านะครับประยุทธ์ควรติดคุกกับป้อมกับประยุทธ์กับโจ๊กไปเนี่ยป้อมนี่ต้องติดคุกประยุทธ์ต้องติดคุกกับนักการเมืองครับพยากรณ์อากาศจาก นักเรียนเตรียมทหารสายอาชีพโรงเรียนเตรียมทหารทีวีครับที่ได้ฝึกงานการบริหารประเทศ ทางเดินหน้าประเทศไทยมาครับโครงการโปรแกรมการทำงานผมครับอบรมการใช้เฟซบุ๊กคิดโครงสร้างการทำงานมาใหม่อาจเป็นข่าวจริงก็ได้ครับถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ต้องลงนะครับผมมียศเป็นอะไรพลสำรองไม่ใช่ไปนายคนนะครับที่ครูตั้งให้นะครับเรียนทางออนไลน์ทางเฟซบุ๊กเลือกตั้งทางเฟซบุ๊กนะครับได้ยศมาผู้พันไม่ใช่ปะใช่ผู้พันไหม ผู้พันนะครับผมตอนอายุ16ปีตอนนี้ผมกำลังสอบผู้กองนายคนนะครับประยุทธ์มียศแต่ไม่มีมันสมองไม่ มันว่าทหารรุ่นต่อไปคงไม่มีความสามารถจะบริหารประเทศแทนมันได้ครับมันก็เลยมาเกิดการประท้วงเกิดขึ้นครับ คนอะไรไม่รู้หน้าไม่อายนะสร้างปัญหาให้ประเทศเป็นปีครับยังหน้าด้านกับพวกนักการเมืองยังไม่น่าไปอยู่บ้านหลวงให้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะไม่รู้มันเป็นใครนะผมเตรียมความพร้อมนะผมฝึกงานเป็นโปรดิวเซอร์เพชรนะแล้วก็จะมาเป็นผู้นำประเทศคนต่อไปนะไม่ใช่ผู้นำประเทศนะผู้อันก่อตั้งหน่วยงานการทำงานใหม่ครับ ไม่ใช่ผู้นำประเทศต้องมาจากการเลือกตั้งโครงการต่างๆไม่ใช่เลือกตั้งมาหน้าด้านมาเป็นงานทำงานแบบนี้เอาแต่โครงการเป็นนายกคิดออกนะอันนี้ต้องอยู่ในเนื้อหาอบรมการใช้เฟซบุ๊กนะข่าวจริงอาจเป็นข่าวปลอมอาจเป็นข่าวจริงก็ได้ในอนาคตพยากรณ์อากาศดูดวงไว้ครับชีวิตเราไม่แน่ไม่นอนครับแต่จะมาบางตัวนะที่สร้างปัญหาให้ประเทศแล้วก็ทำหน้าตาเหี้ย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  ครับผมก็มีเรื่องจะแจ้งพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะกรุณาแชร์ต่อแชร์ต่อด้วยนะครับ